คนกับคนทำนาประสาคน คนกับควายทำนาประสาควาย คนกับควายความหมายลึกล้ำลึกล้ำทำนามาเนิ่นนาน แข่งขันการงานมาเนิ่นนานสำราญเรื่อยมาพอสุขใจ ไปเถิดไปพวกเราไปเถิดไปไปเถิดไปแบกไถ
เอ้ผมฟังน้าหงาเล่าให้ฟังหลายๆเรื่องหลายๆตอนวันนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าน้าหงาพยายามจะรักษารูปแบบการใช้ชีวิตของน้าหงาตั้งแต่สมัย ยังอ้อนยังอ่อนเมื่อสัก40-50 ปีก่อนยังลำบากตรากตรำเข้าป่าเข้าดงต่อสู้กับความคิดชีวิตต่างๆปัจจุบันนี้น้าหงาพยายามจะรักษารูปแบบนี้ไว้เหรอครับ
ผมคงลืมไม่ลงนะฮะผมมีความสุขกับตรงนั้น
อืม
ผมยังสุขสันต์ลำเค็ญอยู่ <laughs> ผมอยากอยู่อยากเป็นอย่างนั้น
เลยฮะ
นี่ผมจะไม่อยู่กรุงเทพหรอกคิดว่า ถ้าไม่ตายซะก่อนนะฮะก็จะไปอยู่ต่างจังหวัด กลับไปดม
อืมแล้วฮะ
ต้นไม้ใบหญ้าเหมือนที่เราเกิดมา นี่คือความคิด
จะกลับไปอยู่สุรินทร์บ้านเกิดหรือไงฮะ
ที่ไหนก็ได้ฮะบ้านเราอยู่ ทั่วประเทศเลย
คือต่างจังหวัดเนี่ยบ้านนอกที่อยู่
เพื่อน ทั้งนั้นเลย คือไม่ต้องไปซื้อที่ก็ได้ มาอยู่ตรงนี้อยู
ไปไหนใครก็อยากให้นางหงาไปอยู่ด้วย
่ใครก็ได้
<laughs> เดี๋ยวเราก็ชอบใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อนี่คือตั้งใจว่าถ้าเนี่ยจากนี้ไปถ้าเรามีโอกาสเราจะไปอยู่ต่างจังหวัดและไม่อยู่กรุงเทพ
เทศ ครับ ไม่อยู่หรอก
อ๋อ
อยู่กรุงเทพสำหรับทำมาหากิน สำหรับ business สำหรับธุรกิจที่มันผัวพันกัน เงินทองมันตู้ ATM ไม่ได้ไปตั้งอยู่ในทุ่งนาเนี่ย ใช่ไหมมันชอบตั้งอยู่ใน
อืม
ร้านค้าตั้งอยู่ตามสี่แยกตั้งอยู่ในแบงค์ไอ้ตั้งอยู่ตามแบงค์ตามอะไร ถ้าตู้ ATM กดได้อยู่ที่กลางดงแถว ดงพญาเย็นหรืออะไรมันก็ดีสิ มันไม่มีเราต้อง
อ๋อ
มาหาเงินหาทองเพื่อจะใช้สอย
ครับ
เพื่อจะ สร้างตนเองอะไรตรงนั้นเหมือนคนต่างจังหวัดชนบททั้งนั้นที่เข้ามากรุงเทพ
อ๋อ
มาเพื่อจะมาหาเงินอย่างเดียว
เราก็ยังต้องทำมาหากินไว้ทั่วไปใช่ไหมครับ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้น
อ๋องั้นทุกวันนี้นางหงาก็ใช้ชีวิตหลักๆอยู่ที่กรุงเทพที่บ้านหลังนี้แหละครับแถวแถวคูบอนเนี่ยนะครับ
ครับผมฝังตัวอยู่นี่แหละครับ
นางหงามาอยู่นี่กี่ปีเนี่ยครับ
โอ้โหตั้งแต่กันตึมยังเด็กๆกันตึมอายุ20แล้ว
โอ้ก็ประมาณเกือบ20 ปีนะฮะ
เกิน15แต่ไม่ถึง20
อ๋อ
ปี
ทำไมเลือกมาอยู่ที่นี่นะครับนางหงาครับ
ผมไม่ได้เลือกหรอกพรรคพวกให้มาอยู่ฮะ
และ
ผมคือบ้านเพื่อนนั่นแหละ บ้านเพื่อนฝูงนี่ผมก็จะซื้อเขาก็จะขาย ก็ยังไม่ได้อะไรกันแค่อยู่ไปเรื่อยๆครับผม
อืม
เก็บเงินจะซื้อ อยู่ คือจะซื้อนั่นแหละ แต่เพื่อนก็คล้ายๆว่าจะไม่ขาย ให้อยู่ไปเถอะอะไร
อืม ให้อยู่ไปเรื่อยอยู่มีปัญญาอยู่ก็อยู่ไปเรื่อย
อยู่ <laughs> จะทำยังไงดีอ่ะเนี่ย
ๆเออเอ๊ะจะดูถึงทุกวันนี้นะหงา ทำงานเพลงทำงานศิลปะวรรณกรรมต่างๆมาก็ตลอดชีวิตเนี่ยครับ
ครับ
ก็ดูแล้วก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะหงาครับ
ไม่รวยผมเป็นศิลปินเพื่อชีวิตที่ไม่รวย แต่ว่าก็ไม่ได้จน คือ คือถ้านับแต่ต้นนะเพราะอันนี้พูดในแง่คิดนิดหนึ่งว่า
ครับ
เราเกิดมาเราไม่มีอะไรอยู่แล้วเด็กเด็กเพื่อชีวิตหลายๆคนจะเป็นเหมือนผม
อืม ครับ
เราเสี่ยงชีวิตเสี่ยงโชคอยู่แล้ว มาโดยไม่มีอะไรเราจะหวังอะไรมากมายจากสังคม มาแล้วก็อยู่ได้มาขนาดนี้ จนมาถึงวันนี้ ก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้ว
เนี่ยอืม
ได้ลืมตาอ้าปากในสังคมได้มีผลงานออกไปผมถือว่าโอเคแล้ว ไอ้เรื่องฐานะมันเป็นเรื่องดวงมากกว่าเรื่องฐานะเรื่องโชคเรื่องดวง แบบคุณซื้อหวยถ้าคุณไม่ถูก คุณก็ไม่มีเงินใช้
อืม
อะไรทำนองนี้เปรียบเทียบว่าการทำงานศิลปะเหมือนกันถ้าเพลงไปโดนคุณเหมือนถูกหวย แต่มันจะให้มันโดนอย่างนั้นโดนไม่ใช่วิสัยทัศน์อย่างคนอย่างพวกเราด้วยทำเพื่อจะให้โดนอย่างเงี้ยผมก็ไม่มีนิสัยอย่างนั้น
อืม เราทำเพื่ออยากทำเห็นว่ามันน่าใช่ไหมฮะ
ทำเพื่ออยากทำใช่ไม่รู้จะพูดยังไงให้เข้าใจ
ไม่ได้เอาใจตลาด
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
บอกโอ้โหนางหงาแต่งงี้สิมันถึงจะชอบอะไรเงี้ยนางหงาจะไม่อย่างนั้น
บางคนก็ ไปฝึกซ้อมหมัดฮุกหมัดน็อกอะไรเงี้ยเพื่อจะโดนเพื่อจะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
อ่า
ผมไม่ได้มีความพยายามอย่างนั้น
งั้นเรื่องความร่ำรวย
ทั้งที่ก็อยากนะ
อืม
ใครไม่อยากมั่งใช่ไหมฮะ
<laughs> ทุกคนก็อยากมีเงินอยากอยู่สุขสบาย
ก็อยากจะโดนเหมือนกันแหละแต่ไม่มีจิตใจที่จะทุ่มเทใส่อย่างนั้น
เออ อืม ทุกวันนี้ก็ทำงานในสิ่งที่เราคิดว่ามันดีหรือเราอยากจะทำจริง
ครับ ขอเขียนหนังสือ
ๆอ่า
ร้องเพลงเขียนรูปเพราะผมเรียนศิลปะมา ตามอำเภอใจตัวเองหน่อยหนึ่ง
อืม
แล้วก็ให้มีผลงานมีคนยอมรับก็พอละ
ที่ งั้นชีวิตความเป็นอยู่ของนางหงาก็จะว่าไปแล้วก็เหมือนกับชาวบ้านทั่วไปนะครับ
ก็อยาก
ชั้นกลางเนี่ยนะดูเนี่ยอย่างบ้านก็ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ
เป็นอย่างนั้น
รถก็รถธรรมดา
เพิ่งไปชนหมาตายมา
<laughs> ขับเองเลยวะ
เสียดายเหมือนกัน เสียดายหมานะ
เออ
แล้วก็หลังจากที่หมามันตายไป กลางคืนมันมืดให้มันกระทันหันมาก
ครับ
ผมเนี่ยเลี้ยงหมานะฮะ พอชนหมาตายเราก็ ตกใจอ่ะ โอ้โหบาปแล้ว ก็คล้ายๆว่า อโหสิ ใครก็ขออโหสิเขา
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากนั้นปัญหาที่สองเฮ้ยรถเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้หนักกว่าอีก
ก็ต้องไปซ่อมไหมฮะ
ใช่ โอ้โห
รถคันนี้ใช้มากี่ปีแล้วครับนางหงาครับ
โอ้ไม่กี่ปี2 ปี2 ปีหน่อยๆรถซูบารุครับ
อันนี้รถอะไรนะฮะ อ๋อ
รถดีฮะรถดีผมทุ่มเท
รถนี่เพราะเราใช้บ่อยใช้กับมันประจำเลยต้องเดินทาง
ใช่ ใช่ใช่
มันคือชีวิตเราเลยนะครับ
ใช่แต่ว่าชนทีผมก็สะดุ้งทีอะ
แล้วนางหงาไม่ซื้อรถหรูๆราคาแพงๆขับเข้ามาเหรอครับ
เอาเงินมาสิ
เอ๊ะแต่โหแต่นักหงาอยู่ในวงการถือว่าเป็นต้นตำรับของประเทศไทยเลยอะ คือถ้าเกิดหลายคนบอกจะรวยก็รวยได้นะครับ คือในวงการเพื่อชีวิตก็มีหลายหลายท่านที่ร่ำรวยใหญ่โตนะครับ
คือไม่รวยก็ยอมรับความไม่รวย แต่ว่าอย่าจนแค่นั้นเอง
อืม
คือให้เราอยู่ให้ดำรงอยู่ได้ หลักๆของผมมีประการหนึ่งคือ พึ่งตัวเองให้ได้แล้วก็รบกวนผู้อื่นให้น้อยอันนี้ผมเขียนไว้นานแล้ว
อืม
แล้วก็ถ้ามีเหลือก็เผื่อแผ่ผู้อื่นบ้างตามสมควร
นี่หลักของชีวิตเลยนะครับ
มันก็เป็นอย่างนี้มานาน
<laughs> แม้ว่าทุกวันนี้นะหงาคาราวานจะไม่ได้ร่ำรวยฟู่ฟ้าหวือหวาแต่ก็ไม่ได้ถึงลำบากยากจนถูกไหมครับ
โอ้โหดีกว่าเดิมเยอะเลยฮะ
นี่ที่สมัยก่อนดีกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ
โอ้โหแต่ก่อน ไม่แทบไม่มีอะไรจะกิน ขอ ขึ้นรถโดยสารยังเคยขอเลย
แล้ว
รถเมล์เนี่ย สมัยเข้ามากรุงเทพใหม่ๆไปเรียนน่ะ ไม่มี ก็บอกกระเป๋าขอโดยสารหน่อย
อ๋อ
อย่างนั้นก็แล้วมาถึงอย่างนี้ไม่ดีใจอีกเหรอ ใช่ไหมฮะ
งั้นหลายๆเพลงที่น้าหงาเขียนแล้วก็ร้องสมัยคาราวานยุคแรกก็เป็นชีวิตจริงของเราด้วยนะครับ
จริงครับแต่ในเรื่องสั้นเนี่ยเยอะ
อ๋อซึ่งมันก็จะเอื้อกันจะเกี่ยวกัน
บนถนนหนทางซุปเปอร์ไฮเวย์ หนุ่มพเนจรท่องไปกลางฝัน ฝันของเจ้าดูเลิศล้ำลาวัน
น้าหงาครับแล้วเมื่อช่วงเมษาต้นปีที่ผ่านมามีข่าวหวือหวาเกี่ยวกับชีวิตหงาคาราวาน
ฝันเจ้าฝันว่าโลกพิสุทธิ์มาเลืองมา โอยามเห็นระวีแดงแสง
โอ้โหประกาศสละโสดรอบใหม่กับสาวรุ่นลูกเลยครับ
ไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ย
โอ้เขาลงกันเปรี้ยงปร้างกันน้าหงาครับ
คือเป็นข่าวที่เขาเต้าข่าวขึ้นมา
เจ้านกน้อย
คือไม่รู้ใครมีความบันดาลใจอะไรก็ไม่ทราบแต่ว่าเป็นข่าวที่เต้าข่าวขึ้นมาโดยไม่ได้ผ่านผม ผมไม่ได้เป็นผู้ให้ข่าว
คือยังไงหมายความไม่เป็นความจริงเหรอครับ
ครับ คือเต้าข่าวเข้าใจไหมนั่งเต้าข่าวนั่ง
อ๋อ เหมือนเขียนขึ้นมาเองอ่ะโดยไม่ได้ถามเจ้าตัว
เป็นนักข่าวน่าจะรู้ดีนะ ข่าวเรือเอามาจากข่าวเรือล่ำลืออะไรเงี้ยเต้าข่าวก็เลย
แล้วจริงๆมันคือยังไงนังหงามันมีถึงไอ้อันนี้ออกมานังหงาจะเคย
ผมก็มีแฟนมั่งมีอะไรมั่งธรรมดาผมหนุ่มโสดนะ
ทุกวันถือว่าเป็นชนะโสดนะครับ
ผมก็มีแฟนมีกิ๊กของผม ก็เพียงแค่นั้นก็เขาก็นึกว่าผมแต่งงาน
แต่จริงไม่ขนาดแต่งงานนะครับแต่ก็คบหาดูใจก็เป็นธรรมดาของชายหนุ่มหัวใจ
ประมาณนั้นแหละครับ
เบิกบาน <laughs> หัวใจกวี
เคยมีนักข่าวมาถามมาสัมภาษณ์อยู่แต่ผมก็บอกว่ามันน่าเป็นข่าวไหม
แต่คนเขาสนใจครับโอ้โหนี่ระดับนางห่งา
ไม ผมก็ถามตรงๆว่าในทัศนะในความคิดถ้าคุณเป็นนักข่าวคนหนึ่งคุณคิดว่ามันน่าเป็นข่าวไหม ผมว่ามันไม่น่าเป็นข่าว เพราะผมไม่ใช่วิถีอย่างนั้นอะไรตรงนั้น
อืมครับ
เพราะถ้าเป็นเรื่องส่วนตัวผมก็ขอมีความสุขเล็กๆในเรื่องส่วนตัวแค่นั้นไม่ถ้าเป็นพวกดาราช่องโน้นช่องนี้เซเลบต่างๆเป็นไปเลย แต่ผมไม่อยากเป็นอย่างนั้น
แต่นักหงาก็เซเลบนะครับในวงการเพลงเพื่อชีวิตถือว่าที่สุดแล้ว
มันก็เป็นอีกแบบหนึ่ง
ก็เป็นชีวิตส่วนตัวของเราซึ่งเราก็มีความรัก
ขอเป็นสัตว์สงวนไว้แต่
ถูกไหมฮะเป็นเรื่องธรรมดาโลกถูกไหมฮะ
ขอเป็นสัตว์สงวนในจุดนี้ไว้ก่อน <laughs> ยังไม่อยากเป็นข่าวอะไร
แต่ที่แน่ตอนนี้นี่ฮะมือขวาคนสำคัญของน้าหงาก็คือกันตึม
ครับใช่ใช่ลูกชาย
ตอนนี้ถือว่าเป็นชีวิตธุรกิจที่มาเป็นมือไม้ให้น้าหงาเลยเหรอครับ
คือผมไม่มีใครแล้วหมด ผมก็ต้องอาศัยลูก ลูกก็เพิ่งโตแล้วก็ ให้เขาเป็นผู้จัดการ แล้วก็เล่นกีตาร์เป็นหลักช่วยในวงในช่วงนี้นะครับช่วงหน้าถ้าเขาไปมีวงเขาเองก็ไม่รู้จะไปเมื่อไหร่ ในช่วงนี้ก็เลยให้รับงานให้เป็นผู้จัดการวง แล้วก็เล่นกีตาร์ช่วยพ่อ
และนี่ก็ผู้จัดการส่วนตัวของนหงา กันตรึมพิคเนตจันทิมาทรที่ตอนนี้รับอาสาเป็นมือขวาให้กับคุณพ่อ หลักๆแล้วต้องทำอะไรบ้างล่ะครับคุณหนุ่มกันตรึม
นะครับในส่วนของผมก็ช่วยพ่อรับงานแล้วก็ดูแลเรื่องคิวงานของพ่อแล้วก็จัดการสิ่งต่างๆที่พ่อไม่ได้ลงมาทำเองเกี่ยวกับคนในวงแล้วก็เรื่องของงานต่างๆนะครับ แล้วก็เล่นกีตาร์ช่วยในวงด้วยครับ ถ้ามาช่วยประจำจริงๆประมาณ3ปีแล้วครับทุกงานเลย เล่นตั้งแต่ประมาณ8ขวบแล้วก็ เราก็ฝึก มาเรื่อยๆผมเป็นคนไม่ได้เรียนกีตาร์ แต่ว่า พอถึงจุดหนึ่งเราเจอพี่ๆในวงเขาช่วยสอนแล้วก็จน เล่นจนมาถึงวันนี้ครับ พ่อเขาไม่ใช่ส่วนใหญ่เขาไม่ใช่มือกีตาร์แล้วเขาก็จะไม่ค่อยสอนอะไรเกี่ยวกับกีตาร์แต่ว่าเราจะชอบดูกับพี่ๆในวงพี่ๆในวงพ่อจะเป็นมือกีตาร์ที่เก่งๆทั้งนั้นนะครับก็เลยช่วยๆผมมา
แล้วกันตรึมกับคุณพ่อเนี่ยสนิทกันมากขนาดไหนครับ
ก็สนิทกันมาก ก็มากนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันตลอดอยู่บ้านเดียวกันตลอดแล้วก็ไปไหนมาไหนก็ส่วนใหญ่จะไปด้วยกันตลอดไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเดินเล่นไปกินข้าว ก็ถือว่าสนิทมากครับ
เติบโตผูกพันมากับเพลงเพื่อชีวิตจริงๆแล้วชอบและอยากเดินทางเหมือนคุณพ่อไหมล่ะครับ
ก็จริงๆก็ชอบนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ผมจะไม่ได้เล่นเพลงเพื่อชีวิตนอกจากเล่นกับพ่อแล้วก็จะทำเพลงกับเพื่อนเล่นเพลงผมจะเคยเล่นอยู่ผับ เล่นเป็นเพลงบลูส์เพลงฝรั่งแล้วก็ทำเพลงกับเพื่อนก็ไม่ใช่แนวเพื่อชีวิตครับแต่ถามว่าชอบฟังก็ฟังได้เพราะว่าเราก็ซึมซับมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เล่นได้ทั้งหมด
ท้ายที่สุดแล้วมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณพ่อหงาบ้างครับ
ฝากเรื่องดูแลสุขภาพหน่อยครับแล้วก็เรื่องขับรถขับลาเขาชอบขับเองเขาจะชอบบอกไม่ต้องให้ใครมาขับให้เขาเขาจะชอบขับเอง เราก็เป็นห่วงเรื่องการเดินทางเพราะเราเดินทางตลอดเวลา ซึ่งเรื่องอื่นผมคิดว่าผมอยู่ใกล้กันตลอดน่าจะดูแลกันได้ครับ
นี่ก็เป็นเสียงจากทายาทศิลปินใหญ่เพลงเพื่อชีวิตกันตึมพิคเนตจันทิมาทรครับ
ตอนนี้กันเต็มก็จะมาเป็นอย่างที่บอกมือขวาเลยนะครับ
ครับครับครับ
ช่วยคุณพ่อทุกอย่าง
อีกด้านหนึ่งก็ผมว่าฝึกชีวิตเขาด้วย เขาจะได้มันเป็น เส้นทางทำมาหากินของเขาต่อไป น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับ
อืม
วัยของเขา ชีวิตของเขาถ้าจะทำงานด้านนี้ ด้านเดียวกันนี้นะฮะด้านดนตรีคือการรับบทเรียนตั้งแต่ยังเด็กๆยังหนุ่มๆเนี่ยผมว่าดี ไปข้างหน้ามันแก่ตัวเข้าไปมันจะ
อืม
มีความชัดเจน
อืมปีนี้กันเต็มเข้าอายุเท่าไหร่นะครับน้าหงาครับ
20ครับ
โอ้โหกำลังวัยห้าวเลยนะครับ <laughs> ห้าวเพ่เลย
ห้าวเป้งเลย
อืม
ผมมีลูก2 คนคนโตก็จบไปแล้วทำงานแล้ว
ครับ
เรียนด้านกฎหมายอันนั้นก็เขาเป็นพี่ของเนี่ย
อันนี้คนละแม่ถูกไหมครับ
พี่ของกระเติมคนละแม่ครับ <laughs> แหมรู้ดีจังเลย
อืม เลย นานแล้วด้วย แล้วคนโตนี่ไปทำอะไรนะฮะ
เป็นสำนักงานกฎหมาย
อ๋อเป็นนักกฎหมายนะฮะ
ครับแต่งงาน
อ๋อ
แล้ว
ผู้ชายผู้หญิงนะฮะ
ลูกผมผู้ชายนะ
คู่เลยนะฮะ
ทั้งคู่
อืมครับก็อยู่กรุงเทพเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มากันเต็มกันเต็มนี่อยู่กับนางหงา
ก็ ผมหายห่วงแล้วว่าเขาก็ดีใจที่เขาไปขนาดนั้นแล้ว เหลือกันตึมที่ หอบพลุงพลังอยู่ด้วยกันเนี่ย
อืมครับ
ก็มี กันตึมถนัดชอบเล่นกีตาร์ ผมก็เลยมีโอ้โหมีกีตาร์มากมายเลย ตั้งแต่เด็กเขาเด็กนะเขาก็เลยเกิดมาพร้อมกับพวกกีตาร์นี่นะ
แล้วทุกวันนี้นางหงา ละวางอบายมุขทั้งหมดหรือยังครับเครื่องดื่ม อะไรต่างๆที่เคยแบบสมัยเพื่อชีวิตจ๋าๆมาก่อนนี่ครับ
คือดื่มได้ไม่มาก ผมก็อยากจะพูดในจุดนี้เหมือนกันแต่ก่อนเราดื่มเก่งเราแข็งแรงนะฮะดื่มสว่างดื่ม 11 โมงเช้าไม่หยุดก็ได้หมายถึงว่าเริ่มต้นหัวค่ำ ไปอีกวันหนึ่งได้
ว่าอืม
แต่ เดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าทำอย่างนั้นป่วยทันทีเลย
นะฮะอืม
เพราะก็เป็นเรื่องเวลาและสังขาร ปัจจุบันผมดื่มไม่มากดื่มเบียร์นิดหน่อย
อืมครับ
คือไม่ทุ่มเทแล้ว
พอกุ้มกิ่ม
ผมว่านอนดีกว่า
<laughs> นอนดีกว่า ทุกวันนี้นอนพักผ่อนได้เต็มที่ไหมครับน้าหงาครับ
วันละ 4-5 ชั่วโมง ก็
โอ้ถือว่าน้อยนะ
ถือว่าเยี่ยมนะ
เหรอครับ
ครับ ปกตินอนน้อย ผมนอนน้อยตื่นมาก
อ๋อ กลางวันนี่นอนกลางวันไหมครับ
กลางวันถ้าไม่มีงานผมจะหลับ เผลอหลับ
อืม
แบบให้มันม้อยไปเองเลย ถึงจุดไปเอง
อืม
คือแบบยกไม่ไหวแล้วอะไร ลืมตาไม่ไหวแล้วไปเองอย่างนี้ดีกว่า
อืมครับ ชีวิตในวัย67วันนี้ครับน้าหงาครับมองไปข้างหน้ามีความคิดฝันกับชีวิต จากนี้ไปยังไงบ้างครับน้าหงาครับ
ก็ไม่มีอะไรก็คงมีเวลาบั้นปลาย เรียกว่าบั้นปลายก็แล้วกัน ได้พักผ่อนอย่างที่เราชอบ แบบชนบทอะไรเงี้ยแบบที่ผมพูดให้ฟัง ชนบทแล้วก็วิถีของชาวบ้านได้อยู่กับเขาศึกษาปรัชญาชาวบ้าน ผมน่าจะเป็นอย่างนั้น ผมคงไม่ไปไหนนะ
และนี่ก็คือชีวิตของปรมาจารย์ใหญ่แห่งวงการเพลงเพื่อชีวิตหงาคาราวาน หรือสุรชัย จันทิมาทรซึ่งในวันนี้เสียดายเวลาหมดแล้วต้องส่งคุณผู้ชมเข้านอนด้วยเสียงกีตาร์เพราะๆจากน้าหงาคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
คนก็คนทำนาประสาคน คนก็ควายทำนา ประสาควายคนก็ควายความหมายลึกล้ำ ลึกล้ำทั้งนามาเนิ่นนานแข่งขันการงานมาเนิ่นนานสำราญเรื่อยมาพระสุขใจ ไปเถิดไปพวกเรานะไปเถิดไปไปเถิดไปแบกไทยไปทำนา อยากจนมันมองมานานนักนานนักน้ำตาตกใน อยากแค้นลำเค็ญในหัวใจ ร้อนรุ่งเพียงไรไม่หวั่นเกรง